น้องน้องไม่ต้องจับปืนนะเดี๋ยวพี่เก็บเอง
Marked a location.
เฮ้ยมันลงแล้วโดมเอ้ย
รอพยาบาล
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
มันลงก่อนผมอีก
เออ เดี๋ยวเรายกตี้ทำไงอะ
ละ เอ้ยปืนปืนปืน
Help!
เฮ้ยน้อง อี
หนูมองไม่เห็นมันอยู่ไหนไม่รู้ ขอโทษค่ะ
เอามันได้ไหม
ไม่ได้ของขึ้น
Help!
เฮ้ย ของ
คุยเลย ยังไม่ทันได้เล่น
พี่ข้าอ่อน
ขาวอ่ะเนี่ยแล้วโดน
เห็นน้องเจ็บพี่ก็เจ็บอ่ะ
หนูอยาก
<laughs>
เวรกรรม แหม ว่าจะโชว์สาวสักหน่อยแม่งลมเอาลมเอา
พี่อยู่ตรงไหนพี่น้ำ
ผมติดตามจานมานานจัดให้ผมหน่อยแซวแต่สาว
Awesome.
ไม่มียาไม่มี
ตรงไหนพี่
ข้างหน้าเลยมันจะออกไปชุบเพื่อนมันมันจะออกไปชุบเพื่อนมัน
ขอพิกัด
ข้างหน้าผมยาผมน้อยมากตอนนี้
ตรงไหนครับตรงไหน
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มาร์คด้วยครับ
Watch out!
คมกิบลมล้วนๆ เออจริงมันไม่มีสโคปครับ ตามตึงเครียดแล้ว
โอ้ทำไมกระตุกเนี่ยวะ
Awesome.
พี่น้ำเล่นเก่งนะเนี่ย
มันไม่มียากันเลยเหรอ
แล้วพี่โดมล่ะ
บักหาทำแซวเหรียญสาวผม
แล้วพี่โดมล่ะ
ของขึ้นเลย
ไหวไหมพี่เอาเดี๋ยวยาวผมก็ได้มาผมสามก้อนเลย
โอ้ ผมเจอแล้วพี่ผมเจอยาแล้วผมเจอยาแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อยาก่อน
มันมีตัวหนึ่งอ่ะมันออกไปชุบเพื่อนมันอ่ะ
เฮ้ยมีสโคป
มีตัวหนึ่งออกไปชุบเพื่อนเนี่ย
การตรงไหนพี่
นี่
อุ้ย
ใครยิงวะ หมดแล้วเหรอ
Awesome.
ไม่ได้ยินเสียงมันเลยนะเมื่อกี้
ฟ้ากระดาษ
โดมโดมชุบชุบชุบโดมวิ่งไปชุบเลยโดม
เอาใครตุยอ่ะ ตุยตั้งแต่เมื่อไหร่
อย่ามีใครมาแตะเอง
ไอ้โดมดูแลน้องไม่
อย่ามีใครมาแตะ
ไอ้โดมดูแลน้องเขาไม่ได้เลย
ผมเอง
I'm recalling a teammate.
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
หน่วยกล้าตายแล้วอะ
Thanks.
ขอบคุณนะครับ
ตุยตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับไม่เป็นไรครับ
กอดทะเลาะกัน
อืม
ผมไม่ได้เล่นมา3-4 ปีแล้วอะ เล่นไม่ค่อยได้นะ
เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยว ก็ตึงเอง
อืมอืม
ตอนไหลตึง
เล่นเล่นไอโดมอ่ะตึงเร็วเล่นกับไอโดมอ่ะเล่นกับไอโดมมาตึงเร็วตึงหน้า
ตอนไหลมัน
ตึงนะ
<laughs>
อืม ครับ คอยดูผมเก็บคิวนะ
ครับ
เกมนี้ไม่ต่ำกว่า10
อ่า
คิวคอยดู
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะอย่าไม่ชุบนะ
<laughs>
ทำเป็นภาระเพื่อนนะโดมนะ อย่าวิ่งตามมันพี่เน้น
อย่าพูดอย่างนี้กลับวิ่งกลับดีกว่า <laughs> ไม่ไป
อย่าไปวิ่งตามไอ้โดมได้ชุบมานะ
น้องอยู่ใกล้ๆพี่ไว้
อืมลองดู
มีอะไรจะช่วยได้
อยู่ใกล้
เราไปดูข่าวฮะหาข่าวฮะ
โอเคโอเคโอเค เอาเมื่อกี้น้องเขาตุยทำไมเองไปช่วยไม่ทันนะฮะ
เฮ้ยนี่นี่นี่มีตัวมีตัว
Watch out!
ผมรับข้างหลังนะพวกผมรับข้างหลังพวกผมรับข้างหลัง
โอ้โหสามสี่ตัวเลยพี่เอ้ย
โอเค
Help! Watch out!
โอ้ น้องไม่ต้องห่วงพี่พี่ดูแลตัวเอง ได้
I got supplies.
หนูยังเอาตัวไม่รอดเลยพี่
โอ้โหเกือบตุย เกือบตุยยังมีอีกนะ
FC น้องหนูฝากบอกหน่อยจาน
FC น้องหนูฝากบอกด้วย
หลานสาวผมเอง
หลานสาว
เอ้า
Help!
ผมเอง
น้องเจ็บอีกแล้วระวังหน่อยระวังไว้
Marked a location.
โอ้ เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
เป็นแม่เป็น
มันอยู่ตรงโบสถ์ใช่ไหมที่ยิงมา โดมไหวป่ะข้างหลังโดมไหวไหม
Watch out!
เดี๋ยวพี่ผมดูหลังให้
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ดูข้างหน้ามียาไหมมียาไหมอันนี้ยา
โดนล้อม
เจ็บพี่ตรงสโมกเจ็บพี่เจ็บเฉยๆข้างหลังเป็นไงโดมตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนะ
ตายไหม ยังไม่ตาย
สวยโดมสวย
Awesome.
มันต้องเข้าวงว่ะ น้องหมิวเข้าไปหาโดมเลยไปหาโดมเลย
ตายพี่
ไปเล่นแถวแถวโดมอ่ะเข้าวงก่อนอ่ะเข้าวงก่อน
เนี่ยตรงนี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
มันมาแล้ว มันมาต่อข้างหน้าผมเลยพี่เห็นปะหินข้างหน้าหินข้างหน้านี้
Watch out!
พี่มนต์เห็นปะ
ผมเกิน
สวย
เรียบร้อยพี่น็อกละ
ไป
เมื่อกี้มันวิ่งแล้วนั่นไง
Marked a location.
น้ำตรงนี้
โอเคครับโอเค
มีตัวหนึ่ง ตายวงแน่
นี่มานี่เต็มเลย
Watch out!
แผนที่นี้บ้านเกิดจานเลยนี้
สรุป ใช่บ้านเกิดผม
มันวิ่งมามันวิ่งมา
เอามันคงไม่ลอยมาหรอกมั้งนะ
จัดไกลหน่อย
อ้าวจะวัดกับพี่แล้วพ่อหนุ่มรู้ไหมว่าพี่มากับใคร
ไอ้ยา พี่โมหนักเลย
อย่าง รถมาแล้วมันขับรถ
ฝั่งไหนครับฝั่งไหน อ๋อโอเค
ลงไปเม็ดนึง
Marked a location.
โดมเข้าวงก่อนโดมเข้าวงเข้าวง
Watch out!
ตายเหลือตัวเดียว ไก่ต้องมาแล้วว่ะ ทำไมเก็บแรงมันไม่เป็นแบบนี้วะ
พี่ทิ้งปืนไว้ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
<laughs> โอเคพี่จะรอดูยาเหี้ยวนะ
โดดนะพี่
น้องดูพี่ไว้
<laughs> น้องดูให้ไหม
ได้เลย
จะดูโดมน็อกให้ดู อ่า เออเอ้า ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยดูเฉยๆ
โอเคโอเคโอเค
มีสาวไม่ได้เลย
บอกว่าดู แล้วก็ดูเราจะดูเราจะดู
พี่เชื่อว่าโดมทำได้
พี่น้ำกำลังจับปลาแล้ว
พี่เชื่อว่าโดมทำได้
ไป
<laughs>
เป็นไง
เป็นไง
โมสำหรับคน
เก่ง
Victory belongs to us.
ชื่อโดม
เก่งมากเก่งมาก
Victory belongs to us.
ไอ้
<laughs>
We are number one.
ขอบคุณมากนะคะพี่น้ำที่ให้หนูเล่นด้วย
โอเคครับ วันหน้าเจอกันใหม่ครับ
ครับ
เออ
ไปละ
โอเค